ก็เอาแล้วก็กลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับไอ้โรซาไซตามะ แต่รายการกูชื่อว่า bigKisS TV เว้ยคนละรายการละ มาแล้วก็จะ กูเหี้ยมันได้เล่นมาตั้งหลายวันโอ้ข้ายังไม่โตเลย หวัดดีเจ้า skeleton เอาต้องการมาเก็บไข่ก่อน อย่าถามว่าพี่เอาตอนไหนพี่จะเปลี่ยนมุมมอง ผมขี้เกียจตัดต่องั้นก็เปลี่ยนตรงๆเลยแล้วกัน เนาะเปลี่ยนตรงๆเลยเนาะ หลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้สร้างหอ อะไรไม่รู้ของเราไปอะหอคอยไป part นี้เราก็จะ หาสัตว์เอามาเป็นสัตว์เลี้ยงบ้านเรา ให้จงได้ แต่ขอตัดมุมมองก่อนเถอะ สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนมุมมองอะ เฮ้ยเจ๋งว่าถือแล้วมือไม่ขยับเว้ย อย่างเงี้ยสิ่งที่ต้องการมือไม่ขยับ ดูเหมือนคอมยิ่งขึ้นเยอะเลย แต่ตอนแรกเราต้องการมาก่อน เมื่อกี้เราจะพูดอะไรอ๋อฟาร์มทำฟาร์มเนาะ ฟาร์มพวกของอย่างเงี้ย แล้วก็ชีวิตเราปกติของเรา ชิวๆไป เท่ กระตุกนิดหน่อยไม่รู้เป็นไร frame rate ร่วง เดี๋ยวขอไปตั้งค่าก่อน frame rate ไม่รู้เป็นไรหรือไม่ได้ตั้งค่าตรงที่หยุด frame rate ไม่ในโทรศัพท์ผมก็อ่อนถอยลงไป ฮั่นแน่ ปิดแล้วไม่ใช่หรอ เพราะว่าโทรศัพท์ผมนี่แหละกระตุกเอง น้องวัวจ๋าวัวจ๋าวัวจ๋า หมาพ่อเร็วๆวัวจ๋าวัวจ๋าวัวจ๋า วัวจ๋าวัวจ๋าวัวจ๋าอยู่ไหนอ่ะ วัวเจอสองเจอหนึ่งสองตัว ไปวัวจ๋า มาดีนะน้องวัวจ๋า เดี๋ยวพ่อจะพาเข้าบ้านนะวัวจ๋า เข้ามาดีๆนะวัวจ๋าเข้ามาดีนะวัวจ๋า เข้ามา เอาไปหนึ่ง สองเอาไป นั่นแหละวัวจ๋าดีมากนะวัวจ๋า เจ้านี่ดีมากๆนะวัวจ๋า เจ้านี่ทำผลผลิตให้ข้ามากเลยนะวัวจ๋า ทำให้ข้ามีของกินนะวัวจ๋า แล้วพูดภาษาหา ไม่อยากพูดคำหยาบ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็คาบตรงนี้แล้วก็คาบตรงนี้แล้วก็คาบนี่ นี่ ผิดอันเลยคาบผิดอัน เอาอีกอันหนึ่ง โอเค มาเอาไว้ทำหอกส้นตีนอะไรไม่รู้ เก็บไว้ ก็ว่า ถ้าวัวออกไปนี่ผมฆ่าวัวจ๋าเลยนะ รู้ไหมวัวจ๋านี่มีคุณค่าสำหรับผมมากนะครับ วัวจ๋ารู้ไหม ว่าถ้าผมขาดวัวจ๋าไปนี่ก็ เกลลิต้า ฮะ ไม่โดนกูหรอกไอ้สเกลลิต้านางโง่ เก็บอ้อยไว้ก่อน ตำรวจพี่ทำไมเก็บอ้อยไว้ข้างนอกอะ อยากจะบอกว่ามั่งไม่มีใครเข้าเซิร์ฟกู พี่เปิดออนไลน์ไหมไม่เดี๋ยวมึงขโมยของกู ก็เพราะงี้ไม่มีใครเล่นเซิร์ฟพี่เอาประมาณนั้นเลย ถ้าพี่เปิดเซิร์ฟให้น้องๆเล่นและน้องๆจะ ไม่ขโมยของพี่ไหมครับ พี่เปิดให้เล่นแหละ แต่น้องๆต้องช่วยพี่นะ ถ้าอยากให้ผมเปิดเซิร์ฟก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปขอไลค์ประมาณ50ไลค์ขึ้นไปก็ยังดีอ่ะ กลับมาได้บ้านกระปุกของเราต่อ เนื้อซอมบี้ กะเก็บไว้กินเลยนะ กินแล้วอร่อยไปถึงงวงดากเลย งวงดากเลยเหรอ หนังผมว่าผมเอาไปค้าหมดแล้วมั้ง ไม่น่าจะเป็นไปได้ เราก็ได้ทำฟาร์มบัวแล้ว แต่ผมไม่มีอาหารจะกินหรอก ก็มีอยู่นี่หว่า เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มพันไก่จากนั้นก็ฆ่าไก่ทิ้ง เป็นอะไรที่โคตรจ้าบเลย จ้าบตรงไหนวะสัตว์ โอ้ไม่น่าพูดคำหยาบเลยขออภัยนะครับที่พูดคำหยาบ เล็กน้อยนี่เหรอเล็กน้อย โอ้ทั้งคลิปโอ้รุนแรง จึ๊บตัดต้นไม้ ผมบอก part ไหนว่าจะสร้างปราสาท ลืมไปขี้เกียจแล้ว ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมทราบ ก็ขอไลค์นะครับ อีก52ไลค์ก็รวมกันเป็น52ไลค์ไม่ขอมากหรอก เดี๋ยวท่านผู้ชมบ่นกูไม่ฟังคำบ่น ผมไม่อยากฟังผมไม่ฟัง คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ